แสงไม่ถึงนะ ตรงนี้เป็นฝีมือแม่ทำนะคะ นี่แม่เป็นคนทานะคะเนี่ย ทำลวดลายนะคะ จะมืดไปนิดนึง มันจะขึ้นลายนิดๆหน่อยๆนะคะเวลาอยู่ในกล้องเนาะ เนาะ เวลาอยู่ในกล้องขึ้นลายนิดหน่อยเนาะ อืมเดี๋ยวเราเข้าไปดูใกล้ๆนะคะ นี่มาทำอะไรคะหนูเนี่ยหนูมาให้กำลังใจเหรอคะ มาให้กำลังใจเหรอคะหนูว่า หนูว่าทำอะไรคะ ฮะ มาดูใกล้ๆนะคะ จะเป็นลายลอฟนะคะอย่างเงี้ย มันจะขึ้นลายอย่างนี้นะคะเนี่ยลายเห็นไหมคะเนี่ย นี่เขาก็จะเรียกว่าลายลอฟนะคะ เวลาเราเอามือลูบมันจะเนียนเหมือนหินอ่อนเลยนะคะเนี่ย กำแพงเราจะเหมือนหินอ่อนเลยลูบ เนียนเหมือนหินอ่อนเลยนะคะ ผิวมันจะเหมือนหินอ่อน วันนี้เป็นรอยขาวเลยปะเนี่ย นะคะเนี่ย เป็นลายหินอ่อนเลยนะคะเนี่ย มันจะสวยมากนี่ก็จะลงลอฟแล้วนะคะลงแว็กนะคะ อันนี้เขาเรียกว่าลงแว็กนะคะ ลงแว็กก็จะเคลือบแว็กนะคะ มันแสงมันส่องนิดนึงนะคะเนี่ย นี่เราก็จะลงแว็กกันนะคะเนี่ยใช้แว็กกระป๋องนะคะลง นี่ทำบ้านของตัวเองนะคะ สไตล์ลอฟนะคะ เดี๋ยวไปดูด้านในกันนะคะทำเสร็จแล้ว นี่ด้านในก็จะเป็นสไตล์ลอฟนะคะนี่เราทำเสร็จแล้วนะคะ ก็จะเห็นลวดลายนะคะเนี่ยจะเป็นลวดลายอันนี้เราลงแว็กเรียบร้อยแล้วนะคะ นะคะจะเป็นลายขึ้นเห็นไหมคะ จะเป็นลาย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 เหมือนลายแตกนะคะลายงาสวยมากเลย นี่ค่ะลายลอฟ จะเป็นสีน้ำตาลไอ้สีเทาเข้มนะคะ แต่ว่าอยู่ในกล้องจะเป็นเทาอ่อนนะ เพราะว่าแสงมัน นั่นนะคะเนี่ย แต่ที่เราถ่ายที่เรามองนี่จะเป็นเทาเข้มนะคะ เห็นไหมคะเนี่ย แตกลายงาเห็นไหมคะ สวยมากเลย ทำเองนะคะเนี่ย เวลาเราถูมันจะลื่นๆมือหมดเลยเนี่ย ลื่นเหมือน หินอ่อนเลยนะคะ กำแพงเนี่ยจะเหมือนหินอ่อนเลยนะคะเนี่ย ลื่นๆเหมือนหินอ่อนไปเลยนะคะเนี่ย ลื่นแบบมันๆเงาๆไปเลยนะคะกำแพง ทำให้กำแพงบ้านเราดูดีนะให้คุณภาพกำแพงไม่ ให้กำแพงบ้านเราอยู่ทนนะคะ กันน้ำนะคะ อันนี้จะกันน้ำด้วย กันน้ำอย่างดีเลยนะคะเนี่ย นี่ก็จะเป็นด้านนอกนะคะเนี่ย ยังไม่ได้ทำลงแว็กนะคะ อันนี้ยังไม่ได้ลงแว็กนะคะ กำแพงเราก็จะมี อ่ะจะลงสองรอบ จะลง สองครั้งนะคะ ลง แล้วเราก็จะมาลงแว็กกัน ครั้งที่สามนะคะ นี่ก็เป็นการลงแว็ก นี่ก็จะลงแว็ก ก็จะเสร็จแล้วนะคะเนี่ย พอลงแว็กเสร็จแล้วทำอะไรต่อนะ ทำลงแว็กเสร็จแล้วก็เช็ดใช่ไหม จะเอาผ้าเช็ดใช่ไหม ผ้าเช็ดให้มันขัดเงา แล้วก็จะขัดผ้ากันด้วยนะคะ ใช้ผ้าในการขัดด้วย นี่ก็จะเป็นการลงแว็ก ลงแว็กเพื่อเคลือบ กำแพงนะคะ กำแพงก็จะเงาสวยเลยนะคะเนี่ย เราจะทำกันทั้งหมด ทั้งหลังนะคะทำแบบเนี้ยทั้งหลัง ผลงานนะคะเนี่ยทำกันเองนะคะเนี่ย อาจจะขึ้นลาย ไม่เยอะมาก เดี๋ยวก็จะขึ้นไป แล้วก็จะหัดทำไปเรื่อยๆ สวยมากเลยค่ะ สีเทาเข้มนะคะเนี่ย เทาเข้มนะคะ แต่ว่าเวลาอยู่ในกล้องมันเหมือนเทาอ่อน สวยนะคะ มันไปหมดเลยเนี่ย ลื่นไปเลยนะคะ ไม่สากมือเลยเนี่ย ลื่นไปหมดเลย อืม ไม่มี นั่นเลยนะคะเนี่ยดู ไม่มีปูนติดเลยนะคะเนี่ย ลื่นไปหมดเลย สวยงามค่ะ สวยงาม ผลงานนะคะ ชิ้น คุ้มเนาะ คุ้มกับเหนื่อยเนาะ คุ้มเหนื่อยนะคะเนี่ย เมื่อวานก็นั่งทำกัน ตั้งแต่เที่ยงจนเย็นนะคะเนี่ย ใช้เวลาทำอยู่นะคะ แต่ว่าคุ้มนะคะ ออกมาสวย สวยมาก อันนี้เราก็ทารองพื้นด้วยนะคะนี่ นี่เราจะทารองพื้นก่อนนะคะ นี่จะดูเปรียบเทียบเห็นไหม อันนี้จะเป็นปูนเก่าที่เรายังไม่ทำ อันนี้จะเป็นปูนใหม่ที่เราทำนะคะเนี่ย มันก็จะแตกต่างกันเห็นไหมคะ อันนี้จะสักๆนะคะเนี่ยสักๆมือ แต่นี่ลื่นมือเลยนะคะ สัมผัสรู้เลยนะคะเนี่ย สักๆเนาะ นี่ลื่นๆค่ะ ก็เอามา ให้เพื่อนๆรับชมนะคะ ปูนสไตรลอฟ เดี๋ยวดูด้านในข้างนี้กัน ทำสองฝั่งนะคะนี่ทำฝั่งเมื่อวานเราทำฝั่งนี้กันไปนะคะ เสร็จแล้วเนี่ยฝั่งนี้ทำเสร็จแล้วเนี่ย มาเรามองไกลๆก็จะเป็นแบบนี้ มันก็จะเป็นลายๆเห็นไหมคะ อ่ามันจะเป็นลายๆสวยนะคะ ส่วนนู่นเราทำข้างนอกนะคะอันนี้ทำในห้องนอน อืม จะดูเป็นมิติเนี่ยค่ะ จะดูสวยอ่ะ อืมอ่ะนี่เมื่อกี้กล้องมันไม่ชัดนะคะนี่ เป็นมิติไหมคะ นะคะจะดูสวยนะคะเนี่ย ห้องสไตรลอฟนะคะเนี่ยมองไกลๆมันจะดูออกนะคะมันจะเข้มขึ้นนะคะ อ่ะมันจะเข้มขึ้นเห็นไหมคะเนี่ย อันนั้นจะโดนแสงนะคะนี่จะเป็นเทาเข้มนะคะเนี่ย มันจะเป็นลายลายลายนะคะ ลายลอฟนะคะ อ่าเดี๋ยวประตูวงกบเรา จะทาเป็นสีดำนะคะ อันนี้มันจะเป็นสีแดงมันเป็นสีรองพื้นอยู่นะคะ ยังไม่ได้ตกแต่งวงกบ นี่ก็เป็นหน้าต่างห้องนอนนะคะ นี่ก็จะเป็น หน้าต่างห้องนอนเหมือนกันนะคะนี่ก็จะเป็นประตูห้องนอนนะคะ สไตล์สีขาวนะคะเป็นไม้สน ไม้สนอย่างสวยเลยนะคะเนี่ย ไม้สนแท้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาใส่ในคู่กับชุดนี้นะคะ นี่ก็สไตรลอฟนะคะเนี่ย สวยนะคะ ค่ะ เดี๋ยวมาดูผลงานตอนเสร็จกันทั้งหลังนะคะ มันก็ช่างทำนะคะทำกันเองนะคะ ทำกันในครอบครัวนะคะ นี่ก็จะรอให้เขาฉาบปูนกันอยู่นะคะ เห็นไหมคะเนี่ย สไตรลอฟนะคะเนี่ย สวยงามนะคะ ทำเองได้ไม่ต้องจ้างช่างนะคะ แต่ ใช้เวลานานนิดหน่อยนะคะเวลานานนิดนึง นี่ น้องเหมียวนะคะ นางเอกของเราก็มาให้กำลังใจกับป๊านะคะเนี่ย ให้กำลังใจเหรอกะเมื่อวานแพนด้าวันนี้น้องแมวน้องเหมียวมาให้กำลังใจน้องวา มา น้องวามาให้กำลังใจป้าวันนี้ดูดิ เมื่อวานน้องเมื่อวานแพนด้ามาให้กำลังใจวันนี้น้องแมวมาให้กำลังใจนะคะโอ้นั่งเฝ้า เดี๋ยวไปดู อันนี้จะเป็นที่เขาที่เขาฉาบปูนไว้นะคะ นี่เราก็จะลงไปที่ ห้องครัวนะคะ เดี๋ยวเราลงไปห้องครัวกัน นี่ก็จะเป็นประตูห้องครัวนะคะเนี่ย ประตูห้องครัวนะคะ เดี๋ยวลงไปห้องครัวนะคะ นี่ก็เป็นห้องครัว นี่ห้องครัวของเรานะคะ นี่ก็จะเป็น หน้าต่างไม้นะคะ เราจะทำเป็นหน้าต่างไม้แบบผลักขึ้นนะคะ ส่วนนี้ก็จะเป็นกระจกเลื่อนนะคะ เราจะใช้กระจกเลื่อนนิดนึงในการนั่นนะคะ อ่ะเลื่อนผิดอัน เลื่อนอันนี้นะคะ อ่า นี่นะคะ มันจะมีตัวล็อกนะคะเนี่ย อืม อ่า นี่เป็นบานเลื่อนนะคะ อืม ยังทำไม่เสร็จนะคะเนี่ย เพราะว่ามันยังติดเศษปูนอยู่นะคะเนี่ย มันมีเศษปูนเศษอะไรอยู่นะคะ เรายังไม่ตกแต่งเดี๋ยวเราจะค่อยมาตกแต่งกันนะคะ นี่มาถัดนี้มาก็จะเป็นห้องน้ำนะคะ นี่จะเป็นห้องน้ำนะคะ นี่ก็ฉาบปูนไว้เรียบร้อยแล้วนะในห้องน้ำเรา อ่า ก็ ไปอุบลมานะคะ ไปเที่ยวอุบล ไปซื้อสุขภัณฑ์ห้องน้ำมานะคะ นี่ก็ยังห้องน้ำยังไม่เสร็จนะคะเนี่ย ยังตกแต่งไม่เสร็จยังไม่ทำอะไรเลยนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมา ค่อยให้เขาให้ช่างตกแต่งนะคะ ช่างเขาก็ยังไม่ได้ทำนะคะ นี่ก็จะเป็นคร่าวๆนะห้องน้ำ นี่เราก็สั่งบานเกล็ดมาจากลาซันด้านะคะ บานเกล็ดระบาย อ่า ระบายอากาศในห้องน้ำนะคะ เป็นบานเกล็ดสลับคู่ ก็สั่งมาจากลาซันด้านะคะ นี่ก็จะเป็นห้องน้ำนะคะ สองคูณ สองคูณสามเมตรนะคะ ห้องครัวนี่ก็จะประมาณสามคูณ อืม สามคูณ สองเมตรนี่ไงนะคะ เพราะว่า มันจะ ไม่เอากว้างมากนะคะ ห้องครัว นี่ก็จะเป็นห้องรับแขกนะคะ นี่จะเป็นลาน ลานโต๊ะกินข้าวนะคะ บริเวณนี้จะเป็นลาน โต๊ะกินข้าวนะคะ อ่ะนี่ก็จะเป็นหน้าต่างระบายอากาศนะคะ เราจะเอาโต๊ะกินข้าวไว้โซนนี้นะคะ เนี่ยโซนนี้ จะเป็นโต๊ะกินข้าวนะคะ ส่วนนั้นจะเป็นทางเข้าห้องนอนนะคะ นี่ก็จะเป็นหน้าบ้าน อ่ะนี่ก็จะเป็นโซนรับแขกนะคะ ยังทำไม่เสร็จนะคะ โซนรับแขกของเราก็จะอยู่โซนนี้นะคะ นี่ก็จะเป็นประตูหน้าบ้านนะคะ แต่นี่ก็ทางเข้านะคะ เข้ามาก็จะเข้ามาทางนี้ นี่ก็เป็นโซนรับแขกนะคะ ส่วนนั้นจะเป็นอีกห้องนอนหนึ่งนะคะ นี่ก็ยังทำไม่เสร็จนะคะเนี่ย เราใช้หน้าต่าง บานตายนะคะ สามบาน หน้าต่างบานตายสามบานนะคะ แล้วก็มีหน้าต่าง สองบานนะคะ หน้าต่างบานนี้กับบานนี้นะคะ นี่ก็ยังทำฉาบไม่เสร็จนะคะเพิ่งจะมาฉาบห้องนี้นะคะเนี่ย ยังฉาบกันไม่เสร็จนะคะ นี่เลยเป็นห้องนอนห้องนอนนี่สี่คูณสี่นะคะ ห้องนอนสี่คูณสี่ ห้องรับแขกก็สี่คูณสี่นะคะ อ่าอันนี้อันนี้จะสี่คูณสี่มาถึงหน้าประตูนะคะส่วนด้านในนั้นจะสามคูณ สามคูณสี่นะคะอันนี้จะสามคูณสี่ ส่วนห้องครัวนี่ก็สี่คูณสี่นะคะแต่เราหารสองนะคะ ห้องครัวนี้อันนี้ก็จะเป็นห้องโถงนะคะ ห้องโถงก็สี่คูณสี่นะคะห้องโถง นี่ก็เสานะคะ นี่ก็เสาห้องโถงนะคะมาจดเสานี้นะคะ ก็สี่คูณสี่นะคะ อ่ะ นี่เขาก็ลงแว็กกันแล้วนะคะ หน้าต่างห้องนอนจะมีสาม มีทั้งหมด อันนี้จะเป็นบานตายนะคะสามบานเอาไว้โชว์นะคะ นี่ก็ลงแว็กกันนะคะเนี่ย ลงแว็กแล้วก็จะออกเข้มๆหน่อยนะคะเนี่ยสีจะเข้มๆ สวยงามค่ะทำกันเองนะคะ ค่ะเดี๋ยวขอลาคลิปนี้ไปนะคะ มาดูตอนบ้านเสร็จสมบูรณ์นะคะเดี๋ยวก็จะอัพอีกทีหนึ่งนะคะ ค่ะน้องเหมียวลาไปก่อนนะคะ <laughs> ผลงานนะคะ น้องเหมียวลาไปก่อนนะคะอ่ะลืมบอกนะคะว่าเราใช้ ปูนอะไรในการทำนะคะเราจะมาดูนะคะ นี่นะคะ เดอะลอฟนะคะ ซีเมนต์ อ่า ซีเมนต์ขัดมันนะคะสำเร็จรูปสำหรับพร้อมใช้นะคะ อ่านะคะ มันจะขัดมันนะคะในตัวมันจะเป็นปูนขัดมันนะคะ ปูนรับรองว่าปูนเราไม่ร่อนนะคะ เวลาอายุ ใช้งานของปูนไปนานๆมันจะไม่ร่อนนะคะเนี่ย มันจะอยู่ได้นานนะคะ กำแพงบ้านเราก็จะไม่ร่อนนะคะนี่ก็ไม่ทาสีนะคะ เราใช้แบบนี้กันไปเลยนะคะ ใช้ปูนซีเมนต์ขัดมันไปเลยนะคะ และกันน้ำด้วยเคลือบพร้อมนะคะ รับรองไม่ร่อนนะคะ นี่ก็จะเป็นปูนธรรมดาที่เขาฉาบกันไว้แล้วนะคะ ค่ะ อ่ะนี่ลืมบอกไปว่านี่เป็นโซนหลังบ้านนะคะอ่า โซนหลังบ้านน้องเหมียวนะคะนี่ ก็จะเป็นสวนยางนะคะโซนหลังบ้านน้องเหมียวก็จะเป็นสวนยางนะคะ ขออภัยนะคะที่ไม่ได้ถ่ายเห็นหน้านะคะเพราะว่าเราจะถ่ายงานให้เพื่อนๆได้ดูบ้าน ของน้องเหมียวนะคะ มีบ้านน้องเหมียวก็เพิ่งทำนะคะ อ่าเพิ่งทำได้หกเจ็ดเดือนแล้วนะคะ บ้านนะคะ ก็เพิ่งเริ่มก่อสร้างได้หกเจ็ดเดือนแล้วนะคะ ตอนนี้ งบประมาณก็เกือบจะสามแสนแล้วนะคะ กว่าจะตกแต่งอีก ซื้อของมาตกแต่งเฟอร์นิเจอร์เฟอร์นิเจอร์ อ่ะ นะคะ ใส่ฟงใส่ฝ้าอีกนะคะ ก็เกือบ หลายแสนอยู่นะคะ ตอนนี้ประมาณไปเกือบสามแสนแล้วนะคะ ตอนนี้ เฉพาะวัตถุดิบนะคะ ซื้อปูนซื้ออะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ซื้อปูนซื้ออิฐอะไรด้วยนะคะ อ่า ใช้ปูนนี้นะคะ ซุปเปอร์นะคะ ที พี ไอ นะคะ ค่ะ เดี๋ยวลาคลิปนี้ไปเลยนะคะ สวัสดีค่ะ